สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรันรัน channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นจากลอตเตอรี่นะคะ เป็นโบน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่ง วิธีการทำนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ทำเหมือนกับการพับโบจากกระดาษทั่วๆไปนะคะ ซึ่งเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการพับโบจากกระดาษห่อของขวัญมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็ลองมาทำ พับโบจากลอตเตอรี่นะคะทำเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะใช้ลอตเตอรี่นะคะ2แผ่น2ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็ใช้กาวนะคะ กาวนี้เป็นกาวแท่งนะคะ หรือเราจะใช้กาว ยูฮูกาวลาเทคก็ได้นะคะ พร้อมกับเหรียญนะคะ แล้วก็จะมีสกอตเทปนะคะ ไว้สำหรับเชื่อมต่อลอตเตอรี่2ใบให้ติดกันนะคะ แล้วก็คัตเตอร์นะคะกรรไกรนะคะ เราไปดูวิธีการพับโบเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ สวยๆน่ารักกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำลอตเตอรี่2ใบนะคะ มาเชื่อม ติดกันนะคะ โดยเราจะใช้สกอตเทปนะคะ เป็นตัวเชื่อมนะคะ ให้ลอตเตอรี่2ใบนี้ ติดกันนะคะ วางตรงกึ่งกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านหลังนะคะ วางอีกแผ่นหนึ่งหน้า อีกแผ่นหนึ่งลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดสกอตเทปออกนะคะ ส่วนที่เกินนะคะ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะจัตุรัสนะคะ ด้านทั้ง4ด้านนี้จะยาวเท่ากันเท่ากับ 12 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ลอตเตอรี่ เราใช้กระดาษธรรมดานะคะ เราก็ตัดให้มีขนาด 12 คูณ 12 เซนติเมตรนะคะ หรือ ถ้าเราต้องการให้เล็กเราก็เป็น 10 คูณ 10 นะคะ ถ้าให้ใหญ่เราก็เพิ่มขนาดได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ จะพับนะคะ วางลอตเตอรี่รูปแบบนี้นะคะ เอาด้านนะคะ ด้านที่เป็นตัวหนังสือนะคะ สีขาวๆนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็พับ ครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอย คลี่ออกนะคะ พับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออกนะคะ พลิกกลับด้านนะคะ เอาด้านที่มีรูปภาพขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ เป็นรูปตามแบบเลยนะคะ พับครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ คลี่ออกแล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็พับครึ่ง รีดให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออกนะคะ พับนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ พับลงไป กดลงไปนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เราพลิกนะคะ หมุนกลับด้านนะคะ เอาด้านนี้นะคะ ด้านแหลมนะคะ ด้านนี้นะคะ ตามแบบนะคะ วางลงไปนะคะ แบบทาบไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วเราจะพับด้านแหลมนะคะ ด้านล่างสุดนี้ พับขึ้นไป2เซนติเมตรนะคะ 1 2 นะคะ แล้วก็วัด2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับยอดแหลมจากข้างล่างขึ้นไป ตามแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดกรีดนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ เพราะบางทีเล็บมือเราของเราเนี่ยน้ำหนักอาจจะไม่มากพอ เราก็ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออกค่ะเอาด้านขาวขึ้นนะคะ ด้านแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรอยสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังเน้นนะคะ ตามแบบเลยค่ะ ทั้ง4ด้าน ย้ำรอยพับนะคะ เพื่อสะดวกในการที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จับปลายนะคะ กด แบบนี้นะคะ บีบเข้าไป ด้านฝั่งนี้นะคะ แล้วก็กด แล้วก็บีบเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้ตามแบบ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าตรงกลางนี้มีรอยพับอยู่นะคะ เราจะพับริมด้านขวามือนะคะ พับมาตรงกึ่งกลางนะคะ ตามแบบเลยนะคะ แล้วพับมุมด้านบนนะคะ มาตรงกึ่งกลางนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ พับมุมบนมาตรงกึ่งกลาง ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ พลิกด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็พับนะคะ จากมุมบนนี้มาตรงกึ่งกลางเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ เราก็จะได้ตามแบบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะจับขี้ออกโดยการดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ตามแบบ นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นกึ่งกลางของโบนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับมาด้านหลังนะคะ เราจะเห็นรอยตรงนี้นะคะ เป็นรอยพับนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้1แล้วก็2นะคะ 3แล้วก็4นะคะ ทั้ง4ด้าน4รอยนี้นะคะ เราจะใช้มีดกรีดออกนะคะ ใช้คัตเตอร์กรีดออก แยกออกจากกันนะคะ ตามแบบเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านที่2 มาด้านที่3และด้านที่4นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราหยิบด้านล่างนะคะพับขึ้นไปข้างบน นะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้ นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับนะคะ พับมุมแหลมบนนี้ พับจากมุมนี้นะคะให้มาตรงเส้นกึ่งกลางนะคะตามแบบเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็พับเหมือนกัน พับมาตรงรอยแบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราพลิก ด้านที่ถูกตัดออกนะคะพลิกกลับขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เราจะทำด้านที่เหลือนะคะเราก็จะหมุนนะคะ เพื่อสะดวกและง่ายในการพับ นะคะ อันนี้ก็พับครึ่ง ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เมื่อได้ตามนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่เหรียญนะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะใส่เหรียญตรงไหนดีโบนะคะ ซึ่งมันหาที่ใส่เหรียญค่อนข้าง ไม่น่าจะใส่ได้นะคะเราจะใส่ตรงนี้นะคะด้านหลังนะคะเราก็จะใส่ ตรงนี้นะคะเรา ยกออกตรงนี้ออกนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มีช่องอยู่ นะคะ เราก็นำเหรียญโปรยทานนะคะเหรียญบาทนะคะ วางเข้าไปข้างในแบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทับปิดลงมา จะเป็นแบบนี้นะคะจะเห็นรอยเหรียญอยู่นะคะแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาข้างหน้านะคะ เราจะเห็นรอยพับอยู่ตรงนี้นะคะเราจะใช้กรรไกรตัดตรงรอยพับ ตัดครึ่งเลยนะคะ จะอยู่แค่ประมาณนี้พอดีนะคะ ก็จะถึงเราจะเห็นขอบเหรียญอย่าให้ถึงขอบเหรียญนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านหลัง เราจะมาพับ เก็บเหรียญกันนะคะ โดยนะคะเราจะจับเหรียญจะอยู่ด้านในนะคะ นี่นะคะเหรียญเราก็จะพับมุมนะคะ ที่อยู่ทางขวามือมุมแหลมนะคะ พับเข้ามาข้างใน ตามแบบเลยค่ะ แล้วก็พับส่วนที่เราตัดนะคะ ให้เป็นเส้นของโบนะคะ ตามแบบนี้เลยนะคะ อีกด้านนะคะ เราก็พับเหมือนกัน เพื่อเป็นการล็อกนะคะ ล็อกเหรียญนะคะ ไม่ให้เหรียญหลุดนะคะ พับแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กาวนะคะ กาวติดตรงนี้นะคะ เพื่อกันเหรียญนะคะ กันเหรียญที่จะหลุดออกมา หรือหล่นออกมานะคะ เราก็ล็อกด้วยกาวนะคะ ทาทั้งสองชั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นการล็อกเหรียญอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เหรียญหลุดออกมาจากโบนะคะ แล้วก็ทากาวติดเลย จะได้ตามนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เราจะเห็นเป็นรูปเหรียญเลยนะคะ เราพลิกกลับมาด้านหน้านะคะ เพื่อจะทำส่วนของโบต่อนะคะ ส่วนปลายแหลมนะคะ ของโบทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะพับนำปลายแหลมนะคะ เข้าไปสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้เป็นโบนะคะ เป็นโบเหรียญโปรยทานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตัดตกแต่งส่วนหางของโบนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ของเหรียญโปรยทานนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เหรียญก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางของโบนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเราจะสอดเหรียญเข้าไปในช่องนี้นะคะ แต่ถ้าสอดเหรียญไปในช่องนี้ ช่องมันจะเล็กไปสำหรับเหรียญนะคะ ถ้าจะสอดในช่องนี้เราจะต้องทำโบตรงกลางนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ โบเหรียญโปรยทานง่ายๆ ไปทดลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ